คาดรอบไขว้เลือกสวจบสองทุ่มแง้มพบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ผู้สมัครสวจองานกว่า ยี่สิบ แห่งไม่อยากพูดมากหวั่นไหวตัวทันชี้ส่งสารภายหลังสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หากสำรองต้องถูกลบชื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ศูนย์การประชุม Impact Forum อาคาร สี่ เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.กำหนดให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สว ระดับประเทศซึ่งมีผู้ผ่านการเลือกและมีคุณสมบัติครบถ้วน เข้าสู่รอบระดับประเทศจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คนจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ยี่สิบ กลุ่มอาชีพและมารายงานตัวเพื่อเข้ารับการเลือกจำนวน สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คน ทั้งนี้ขั้นตอนระดับประเทศจะต้องดำเนินการคัดเลือกให้ได้ผู้รับเลือกเป็นสวกลุ่มอาชีพละ สิบ คนจาก ยี่สิบ กลุ่มรวม สองร้อย คนและบัญชีสำรอง หนึ่งร้อย คน เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งในฐานะผู้อำนวยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สว ระดับประเทศ แถลงภายหลังจากการเลือก ว รอบแรกว่าสำหรับบรรยากาศการเลือกโดยทั่วไปในสถานที่เลือกขอบคุณผู้มีสิทธิเลือกที่ให้ความร่วมมือด้วยดีทุกคนอยู่ประจำกลุ่มมีผู้สังเกตการจากกลุ่มต่างๆรวมถึงทูตานุทูตตรวจสอบดูแลว่าเจ้าหน้าที่มีการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายหรือไม่ น่าจะมีผู้สมัครด้วยกันเองก็ถือว่าเป็นผู้สังเกตเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเอง ตลอดจนมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในทุกกลุ่มเพื่อบันทึกเหตุการณ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โดยพบมีผู้สมัครทักท้วงเช่นกันส่วนใหญ่เป็นการทักท้วงหลังจากทราบคะแนนแล้วขณะที่การทักท้วงจะอนุญาตให้ทำระหว่างที่มีการขานขีดคะแนน อย่างไรก็ตามสำนักงาน จะให้ใบทักท้วงหากไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยอาจจะไปใช้สิทธิ์ตามช่องทางอื่นหลังจากนี้ได้โดยมีกล้องที่บันทึกไว้ทั้งภาพและเสียงเพื่อเป็นหลักฐานเพื่อประโยชน์ของผู้สมัครเองและของกกต.การเลือกวรอบแรกเสร็จประมาณ สิบสี่นาฬิกาแต่ใช้เวลารวบรวมเสร็จเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาซึ่งอาจจะใช้เวลานานเนื่องจากสถานที่เลือกติดกันจึงต้องขานคะแนนให้ช้าและให้เกิดความชัดเจน และด้วยปริมาณการอ่านเยอะเพราะผู้มีสิทธิเลือกได้ไม่เกิน สิบ คนหนึ่งคนหนึ่งใบจึงอ่าน สิบ ครั้ง ขีดสิบครั้งใช้เวลาพอสมควรทำให้เลยเวลาจากที่ประมาณการไว้พอสมควร นายแสวงกล่าวและว่าสำหรับการเลือกรอบสองนั้นด้วยปริมาณคนลดลงจำนวนสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงน้อยลงก็คิดว่าอาจจะเสร็จประมาณ ยี่สิบนาฬิกา แต่ละกลุ่มลงคะแนนแค่ สี่สิบ คนหนึ่งคนมี ห้า คะแนนเวลาอ่านคะแนนอ่านคะแนนจะทำทีละกลุ่มซึ่งต้องใช้เวลาในส่วนนี้